ต่างชาติเนี่ยมาหันมาเรียนรู้เรื่องของการฝึกสติมากขึ้น ก็คือการที่เราอยู่กับปัจจุบัน รู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความคิดความรู้สึกหรือว่าอารมณ์นั่นเองนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยตระหนักรู้ว่าเฮ้ยตอนเนี้ยฉันเกิดความคิดแบบนี้อยู่นะ ซึ่งมันไม่ง่ายหรอกค่ะ เพราะว่าในชีวิตประจำวันเราทั่วไปเรามักจะเป็นโหมดที่เรียกว่า autopilot หรือว่าทำทุกอย่างตามสัญชาตญาณเช่นตื่นเช้ามาแล้วก็แปรงฟันแปรงฟันท่าเดิมๆอะไรที่มันเป็น routine ซ้ำๆนะคะ แต่ว่าการฝึกสติเนี่ยเราจะมีสติรับรู้ เช่น ขณะนี้กำลังฟังอยู่ ขณะนี้เรากำลังเดินอยู่ การฝึกสติเนี่ยก็จะช่วยให้เราจากโหมด autopilot ที่เราเผลอคิดเป็นรู้ตัวขณะที่เรากำลังคิดอยู่นั่นเองค่ะ อย่างเช่น พอเราเผลอคิดเรื่องงานและอ่ะเราก็จะกลับมานะคะ นี่พอกลับมาเราจะต้องมีฐานยึดค่ะ บางคนก็คือยึดที่ลมหายใจนะคะ กลับมาตระหนักรู้ลมหายใจ ตอนนี้เรากำลังหายใจเข้า ตอนนี้กำลังหายใจออกนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้เป็นเหมือน thought stopping technique อย่างเช่น ใส่หนังยางไว้ที่มือ พอเผลอคิดปึ๊กดีดหนังยางกลับมา เราจะไม่เผลอคิดเรื่องงานหลังเลิกงานเป็นต้นนะคะ